สวัสดีค่ะ วันนี้ POSPOS นะคะ เราจะมาแนะนำตัวระบบ POSPOS กับการใช้งานกับร้านค้ารูปแบบต่างๆนะคะ จะมีวิธีการใช้งาน แล้วก็ระบบฟีเจอร์ ระบบอุปกรณ์ที่เหมาะสมอย่างไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไปพร้อมกันค่ะ ในส่วนของการใช้งานระบบ POSPOS เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ สามารถใช้งานได้กับหลากหลายธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านเสื้อผ้า ร้านเบเกอรี่ ร้านก่อสร้าง ร้านค้าปลีก หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำกันในส่วนของร้านกาแฟนั่นเองค่ะ ในส่วนของร้านกาแฟนะคะ หลักๆเนี่ยจะเป็นการใช้งานในส่วนของตัวหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นการออเดอร์ การคิดสินค้า การส่งออเดอร์ไปที่สินค้า รวมไปถึงการชำระเงิน แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ทีนี้จะมีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานพร้อมกันค่ะ ในส่วนของการทดลองใช้งานนะคะ เราสามารถไปที่ www.posposgo.co ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าในกรณีนี้เนี่ยคุณลูกค้าได้ทำการล็อกอินเอาไว้ก็ลบออกก่อน ล็อกเอาท์ออกก่อน แล้วก็กดทดลองใช้งาน เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะมีสาขาแล้วก็ร้านค้าให้เราเลือกทดลองใช้งานได้นะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเริ่มกันจากร้านกาแฟนั่นเอง ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ร้านกาแฟ ก็กดเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดกันก่อน แต่ว่าวันนี้เราจะไปเริ่มกันจากที่หน้าขายนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสำหรับร้านกาแฟต้องยอมรับว่าเรามักจะมีการใช้งานระบบสมาชิก ซึ่งอันนี้เราสามารถตั้งค่าให้แสดงก่อนเริ่มทำการขายทุกครั้งก็ได้ หรือว่าจะกดปิดก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับร้านกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีรายการสินค้าหรือเป็นเมนูเนี่ยในลักษณะที่ประมาณ 10 กว่าๆนะคะ ไม่ถึง 100 เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะรูปแบบการโชว์แบบเป็นรูปและแบบนี้นะคะ ก็คือจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีสินค้าที่เป็นมีบาร์โค้ด มีเลขบาร์โค้ด มีเลข serial เราก็สามารถกรอกเป็นเลขตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการค้นหาสินค้านั่นเอง รวมไปถึงเราสามารถค้นเป็นชื่อสินค้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างอันนี้นะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของการคิดเงิน โอเค เรามาเริ่มจากลองคิดเงินกันก่อนสำหรับลูกค้าท่านแรกที่เข้ามาเนี่ย เราจะสามารถเซฟและบันทึกนะคะ ให้เป็นลักษณะของออเดอร์เพื่อส่งไปหลังร้านเพื่อเตรียมการก่อน แล้วก็โดยการใช้ฟีเจอร์ของการพักการขายตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลือก ชื่อที่เราจะพักแล้วก็กดทำการบันทึก แล้วเราก็จะสามารถพิมพ์ เป็นบิลออเดอร์นะคะ เพื่อให้หลังร้านเนี่ยจัดการกับระบบได้แล้วเราก็มาเริ่มขายให้สินค้าเนี่ยขายกาแฟแก้วใหม่ให้กับลูกค้าถัดไปได้ แล้วก็ ในส่วนอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญแล้วก็สะดวกแล้วก็เหมาะสมเนี่ยก็คือในเรื่องของการชำระเงิน ต้องยอมรับว่าในยุคนี้นะคะ ในเรื่องของการชำระเงินเนี่ยถ้าเรามีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย ลูกค้าก็จะสะดวกใจในการจ่ายเงินมากขึ้นยิ่งเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินสด เงินผ่านธนาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอนหรือ QR เงินออนไลน์นะคะ แล้วก็ใช้บัตรนะคะ เราก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางที่ขายดีมากในช่วงนี้ก็คือ การขาย Delivery สำหรับร้านค้าที่ผูกกับช่องทาง Delivery ต่างๆนะคะ เราสามารถกดเลือก Delivery ตรงนี้นะคะ ข้างล่างหลังจากการทำการชำระเงิน แล้วก็เลือกบริษัทที่เราต้องการจะใช้นะคะ แล้วก็กดบันทึก เราก็จะสามารถ จัดการกับออเดอร์นั้นได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนในการจัดการหน้าร้านต่างๆนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของหลังร้านอย่างพวกสต็อกนะคะ ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้ตามปกติเลยนะคะ ก็คือมีการกรอกชื่อ กรอกต้นทุน กรอกหมวดหมู่ แล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่ เป็นสินค้าที่เราไม่ต้องการจะมาเติมสต็อกอย่างร้านกาแฟเนี่ย ถ้าคุณไม่ต้องการจะมานับแก้ว และต้องการให้สินค้าไม่ต้องมานั่งเติม เราสามารถเลือกเป็นสินค้าที่เป็นแบบไม่มีหมดหรือ unlimited นั่นเองนะคะ แล้วก็หรือถ้าเราต้องการนับแก้วเราก็จะสามารถเติมเป็น 100 แก้วต่อเดือนเอาไว้อย่างนี้เพื่อให้เราสามารถนับยอดก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็รวมไปถึงภาพสินค้านะคะ ก็เติมตรงนี้ ต่างๆ ลักษณะหลักๆสำหรับการเพิ่มสินค้าในกรณีที่เป็นพวกเมนูร้านกาแฟก็จะเพิ่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ จัดการโปรโมชั่นนะคะ ก็คือเป็นส่วนสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลด โปรซื้อ 1 แถม 1 หรือซื้อ 2 แถม 1 หรือส่วนลดต่างๆ รวมไปถึงลูกค้าประจำนะคะ เราก็สามารถนำฟีเจอร์พวกนี้มาช่วยในการเพิ่มยอดขายให้กับร้านของเราได้นะคะ รวมไปถึงถ้าหากว่าร้านของคุณมีพนักงานก็สามารถเพิ่มพนักงานตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถจัดการสิทธิ์ต่างๆ ให้กับพนักงานในร้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านหรือว่า จะเป็นของ เนี่ยอันนี้เราสามารถสร้างตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะคะ ผู้จัดการร้านสามารถมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง เราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ในการจัดการเมนูจัดการสาขาจัดการพนักงานหรือ ให้เขาสามารถได้แค่ขายอย่างเดียวก็จะเป็นในลักษณะของพนักงานร้านปกติทั่วไปนะคะ ทีนี้นะคะอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของ หลังบ้าน จัดการหลังบ้านพวกยอดขายประวัติการขายนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับเช็คยอดขายที่ได้ต่อวันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราขายไปทั้งหมด 269 บาท มีต้นทุนเพียง 99 บาท แล้วก็มีกำไร 170 บาท ตัวระบบจะช่วยจัดการ ยอดกำไรตรงนี้ให้คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วค่ะ ทีนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการที่เราสามารถเช็ค วิธีการชำระเงินในแต่ละ รูปแบบได้นะคะ เพื่อให้เราสามารถเช็คเงินในบัญชี หรือเช็คเงินในลิ้นชักได้อย่างถูกต้อง อย่างวันนี้นะคะเราใช้เป็นเงินสดทั้งหมด 269 บาท เพราะฉะนั้นในบัญชีของในลิ้นชักเก็บเงินก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมด 269 บาทนะคะ รวมไปถึงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้สะดวกในการดูแลร้านทั้งหน้าร้านและหลังร้านนั่นเอง นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวระบบ POSPOS นะคะ ต่อไป นอกจากตัวระบบแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ร้านของคุณดำเนินไปได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนั่นก็คือเรื่องของอุปกรณ์นั่นเองค่ะสำหรับร้านกาแฟนะคะ อุปกรณ์ที่เหมาะสมเนี่ยจริงๆ สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบ ถ้าหากคุณมีเพียงคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ได้ที่เป็นโน้ตบุ๊กของคุณเอง หรือจะเป็น iPhone iPad โทรศัพท์ที่คุณใช้งานอยู่แล้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วถ้าต้องการอุปกรณ์เสริมก็สามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็แต่ถ้าให้เราแนะนำเป็นเซตที่สะดวกเนี่ย เราก็จะเริ่มแนะนำกันตั้งแต่ชุด smart นะคะ ซึ่งจะเป็นชุดพร้อมขายที่มี หน้าจอเป็นลักษณะ Android นะคะ สามารถ กดสัมผัสที่หน้าจอแล้วก็เลือกเมนูต่างๆ แล้วก็ทำการชำระบิลได้ในตัวเครื่อง หรือมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จแยกขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ร้านของคุณเนี่ยต้องการ ความจริงจังความขึงขังในการจัดการร้านนิดนึง หรือถ้าลดลงมาหน่อย ลดสเปคลงมาหน่อยก็จะเป็นในลักษณะของการใช้งานด้วยตัวแท็บเล็ตหรือตัว iPad นะคะ ก็สามารถเลือกซื้อชุดอุปกรณ์เพิ่มก็จะมีชิ้นลิ้นชักเก็บเงิน เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะคะ หรือสะดวกสุดๆไปเลย แล้วก็ชิ้นเดียวเนี่ยสามารถจัดการได้เลยก็คือ Handheld POS นั่นเอง ตัว Handheld POS เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนมือถือ ที่สามารถใช้งานระบบ POSPOS และก็ พิเศษสุดๆก็คือสามารถพิมพ์ใบเสร็จออกมาได้จากตัวเครื่องเลยนะคะ ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ตรงนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากมีข้อมูลตรงไหนที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเข้ามาได้ที่ www.postpost.co แล้วก็ line @postpost ขอบคุณค่ะ